พี่บรรจงออกรถกับฟอร์ดชุนหลีเป็นคันที่เท่าไหร่แล้วคะ
โอ้โห ก็มี Fiesta XLT สี่ ประตู มี Wildtrak Ford ตอนเดียว มี Raptor Gen หนึ่งฮะแล้วก็ Everest ด้วยครับฮะผมว่าก็ถ้าบริการไม่ดีผมคงไม่ซื้อ ก็แสดงว่าการบริการก็รับรองด้วยการที่ว่าผมเป็นลูกค้าฟอร์ดชุนหลีมาตลอดนะครับฮะ
สวัสดีค่ะ วันนี้สกายก็ได้มาส่งมอบรถ NextGen Ranger Raptor สีส้มคันนี้นะคะ ให้กับพี่บรรจงนะคะ ซึ่งพี่บรรจงออกรถกับเราไปหลายคันแล้วนะคะ คันนี้ก็คือจะเป็นคัน Raptor สีส้มคันนี้นะคะ ซึ่งคันนี้ก็คือจะใส่ roll bar เพิ่มด้วยนะคะ อยากถามพี่บรรจงว่าทำไมถึงใส่ roll bar คันนี้เพราะชอบในส่วนไหนคะ
เห็นรุ่นที่เขาขายออสเตรเลียมันมีอย่างนี้แล้วก็เห็นว่าใน Ranger Wildtrak มีครับก็เลยคิดว่าถ้าเราติดคันนี้น่าจะดีนะแล้วติดมาก็สวยด้วยอื่มครับก็ชวนเชิญนะคนไหนที่จะออก
ใช ค่ะ
Raptor Next Gen นะครับมาติดได้นะครับที่ฟอร์ดชุนหลี
พี่บรรจงออกรถกับฟอร์ดชุนหลีเป็นคันที่เท่าไหร่แล้วคะ
โอ้โห ก็มี Fiesta XLT สี่ ประตู มี Wildtrak Ford ตอนเดียว มี Raptor Gen หนึ่งฮะแล้วก็ Everest ด้วยครับฮะชุนหลีก็ดูแลอย่างดีตลอดครับ
การบริการของสกายและฟอร์ดชุนหลีฉะเชิงเทราเป็นยังไงบ้างคะ
ผมว่าก็ถ้าบริการไม่ดีผมคงไม่ซื้อ ก็แสดงว่าการบริการก็รับรองด้วยการที่ว่าผมเป็นลูกค้าฟอร์ดชุนหลีมาตลอดนะครับฮะเอาใจใส่ลูกค้าอย่างดีนะครับ
อยากให้พี่บรรจงแนะนำคนที่กำลังจะซื้อรถฟอร์ดค่ะ
ผมว่าจริงๆแล้วเนี่ยรถที่ขายในประเทศไทยนะครับก็คุณสมบัติและคุณภาพเนี่ยดีแทบทุกคันแต่ว่าพอผมมาสัมผัสฟอร์ดแล้วเนี่ยตั้งแต่ซื้อคันแรกจนมาถึงคันนี้ผมยังใช้ฟอร์ดอยู่เลยนะครับก็หนึ่งสมรรถนะการขับดีมากแล้วยิ่งเป็นตัวใหม่เนี่ยที่เพิ่งจะออกมาเนี่ยนะครับใช้เครื่อง bi-turbo พวงมาลัยไฟฟ้าด้วยพัดลมไฟฟ้าด้วยเนี่ยผมว่าตอบโจทย์ผู้ใช้ทุกคนเลยนะครับหนึ่งคือประหยัดแล้วเวลาขับเนี่ยผมว่าถ้าใครได้ลองขับจะรู้สึกว่ารถรุ่นอื่นๆอาจจะ ขับแล้วดูไม่นุ่มนวลแล้วก็การขับสำหรับผู้ที่อยากขับนะรถมันแรงมากแล้วก็ขับได้ดีนะแล้วก็สุดท้ายก็คือความประหยัดของ Ford เนี่ยตัวใหม่เนี่ยนะครับผมว่าประหยัดกว่าปกติด้วยนะครับ
ถ้าซื้อรถฟอร์ดต้องซื้อที่ฟอร์ดที่ไหนคะ
ผมว่าถ้าฉะเชิงเทรานะครับชุนหลีเลยครับรับรองครับว่าถ้าเกิดว่าเขาบริการไม่ดีนะมาบอกผมได้เลยนะครับเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยแค่โทรไปอ่ะนะครับทางศูนย์บริการก็ดูแลเราอย่างดีอยู่แล้วก็ส่งมอบรถถึงบ้านหรือถ้าท่านใดไม่พอใจอยากจะขับรถใหม่เลยไม่ไม่วิ่งฮะก็ไปที่โชว์รูมนะครับฮะก็จะมีของสมนาคุณเยอะกว่ามาส่งที่บ้านอีกนะครับ
ขอบคุณค่ะสำหรับวันนี้นะคะสกายก็ต้องขอขอบคุณพี่บรรจงมากนะคะ ที่เลือกมาซื้อรถกับสกายและฟอร์ดชุหลีฉะเชิงเทรานะคะ ถ้าลูกค้าคนไหนสนใจจะออกรถนะคะ ก็สามารถติดต่อสกายทางช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้สกายขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ